เออไปนี่กลับนะคนนี้คนนี้นั่นอยู่แล้วคนนี้ข่าวอยู่แล้ว
ครับมื้อนี้เราอยู่บ้าน มาบ้านห้วยบงครับ
ตาเปียก
เบิ่งงัวน้อยบ่สบายบ่รู้ว่าเป็นหยังครับ
มีข่าวอยู่แล้วนั่นล่ะ
มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดครับฝนตก นี่ครับ งัวก็อยู่นี่แหละครับ
แม่แน่ว่ามันเป็นนางตามัน
เรามา มีงัวแม่ลูกมันออกใหม่นี่นะครับ
เสือเข้านี่วะ
น้ำเปล่าเลย
เดี๋ยวแม่ไปเอาเงินมาให้หมอกันเดี๋ยวเห็นปะ
น้ำขวดไปน้ำขวดนี้
มีน้ำโพลีลิตรป่ะครับ น้ำโพลีลิตรไหมอ่ะ
น้ำขวดนี่ป่ะป้า
ฮะ
น้ำขวดนี่ป่ะ
น้ำอ่ะ
แม่น
บ่มี เบิดทุกขวดอ่ะ
น้ำเปล่าเอาขวด
มันเป็นโรคตาเปียกตา
โอ้นุ่มๆไปรัดพุ่น เออเลยมันขอมาหาเมียน นี่นะ
ก็โลเป็น จริงตาย
ทางคล้องเราไปยัง
เดี๋ยว เอา ไป
ขี้เทื่อ
มึง คือไปเล่นน้ำเล่นหลังก็นั่น เอา
อืม
มาสองนี่
มันที่เสานี่รถนะ มักเสานี่
เดี๋ยว หยุด ไปเช่นนี้
เดี๋ยวมาล้างตา
ว่าอะไรนะเขาน่ะเราเลย
มันก็เหม็นเลยอ่ะมันโอ้มันเป็นข้าวปูแค่แดงอยู่นะ โอ้
เอา
เขา น้ำได้เขาเอาน้ำขวดน้ำจอนั่นหรอ
นี่
นี่นี่ท็อปนี่ บีบล่างไว้ ต้องซิงเลย ยา
ยา
ยื่นยังได้แค่ รักษาให้มันยื่นนี่ยัง ย่ามันดื้อ
อ๋อคือที่ตรงจน
เสียง
เสียงเป็นเลย
นี่ที่ตุ่มติดสาร
ตำเนี่ย ต้นเนี่ย ไปโดนเนี่ย
ดึงเสื้อกันเลย มันของว่าเอานั้นเนี่ยขวดน้ำมาเนี่ย มันผสมยา
หยุด
เดี๋ยวลูกหยุดหยุด ไป
บ่นั่นดอก นี่เงี้ย เออ
แม่คนก็เป็นตาตั้งตาตั้งเองเที่ยวเอ้ย
อืมอย่าดิ้นอย่าดิ้น
จะดีลูกจะดี จะดี
ท็อปมันท็อป ท็อปมันส่งอันหัวเย็นจังไหวเด้อ
ไปครับ ลุย
ฮะ
ตุ้มยังสั่น
ต้องสังเกตบางแง่มันตุ๊กบ่ มันเป็นจะโดนละลาตุ้มนั่น
นี่ตุ้มที่ขาสิ ตุ้ม
เบิ้ง
บ่นั่นดอกครับ
หมอเบิ้ง
โอ้
หมอบ่ลูก น่ะ
มันขึ้นโดนแล้วครับขึ้นโดนแล้วขั้นขึ้นโดนแล้วบ่นั่นดอก ขึ้นสองตุ่ม
หมอเบิ้งเออ
บ่เป็นหยัง
มันขึ้นโดนแล้วมั้ง
อันนี้อิหยัง
แข็งแรงโคตรกินยา
มันคืออิหยัง
ไหน
ไม่เปรี้ยว
หอยเปรี้ยวนอนทับกี่กี่กือสนุก
นี่คืออะไรแล้วทุกคน
มันดิ
โย่ โอ้ คนเลิกละ เขียนเนี่ยไงหิมะยังไม่ได้
ไฟเสียบ
อ่อนแรง
โอ้ระวังระวัง
โอ้
ดีแล้วมันจะเจ็บตา
ดูดแม่งมา เออ
เก็บไส้เก็บขวามันก็เลยไป อันนี้นี่ เอาตานี่นะครับร่างตามัน
ฮะ
ร่างเศร้าแดงเศร้าแดงครับ
จ้า
บีบใส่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 
บีบบีบบีบใส่บีบใส่กะล่างปกติ3 โมงสิบ้านแท่ง บ้าน
ข้าอยู่นอกในอาลา
เอาไปในบ้านเหรอ
อะไรครับ
เนี่ยจ๋า
คนหลายเขาไปในหอ
เอาไปเลยนะ
เอาไปนั่งนั่งนั่งเขา
ไหนผู้สาว
บ่มี <laughs> สำเร็จแล้ว
บุตรสาวเขาไง
บรรยากาศดีเด้อ
เขาไง
เมื่อเนี่ยไปทางพี่ไหมผมอยู่นั่งทางพี่คือมื้อนี้ทีมงานหมอท๊อปหมอเพรียว เสร็จภารกิจจากไองานพิธีไอ มอบโคกระบือ ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยจากอบต.วังบัวใต้ ก็เลย เดินทางมาไอ ฉีดยางัวอยู่ทางบ้านห้วยบงอีกตัวหนึ่ง ช่วงเช้านั่นก็วุ่นวายแฮงอยู่อบต.หนองบัวใต้ครับงานก็ หลาย ถึงจับงัวจับหยังเตรียมสถานที่ซอยเพิ่น ซุ้มเหมือนพนักงานอบต.เพิ่นก็ คนจับงัวเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ เพิ่นงัวมันหลายเนาะครับ50กว่าตัว เอาจนเมื่อยแอแหลนล่ะ นี่แล้วก็เลยมาฉีดนี่มาอันนี้อยู่ตอนนี้อยู่ บ้านวังไห้ตำบลนากอกกันเนาะตำบลนากอกหลังจากมาฉีดยาแล้ว ก็เลยมานั่งกินข้าว ช่วงเที่ยง ข้าวเที่ยงได้กินตอนบ่าย 3มานั่งกินก็เลยมี ติดไปน้อมนิดหน่อย <laughs> ท้ายเส้น สุดท้ายท้ายสุดจังไดก็ฝากติดตามช่อง
เพจเลย
เพจ Facebook ของหมอท๊อปหมอเพรียวเนี่ยนะครับเด้ออย่าลืมกดอิหยังก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้ำแน่สวัสดีครับครับ
ตามกดแชร์